สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เช่นเคยนะครับ มาดูการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ แบบหว่านน้ำตมนะครับ เพราะว่า น้องก็ไม่เคยปลูก ผมก็แบ่งต้นพันธุ์มาให้ เลยมาสาธิต ในการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ในขั้นตอนต่อ ที่หว่านท่อนพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ควรที่ จะเหยียบให้ท่อนพันธุ์ได้จมกับดินหรือว่าอยู่กับเสมอดินครับ นี่ก็ใช้วิธีการลาก ตัดต้นกล้วยแล้วก็ลากให้ดินมันเสมอ แล้วก็ให้ท่อนพันธุ์ชิดกับดินนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ จะได้มีอัตราในการเกิดที่จะเยอะให้ขึ้นแล้วก็ได้ย่ำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ แบบนี้ครับให้กดลงดิน ประมาณนี้นี่ครับ สวยงามมากครับแบบนี้ นี่ครับ ต้นกล้วยครับง่ายๆครับนี่ ดินก็ ความเสมอไปด้วยนะครับ ดูให้น้องทำ แล้วก็จะมาติดตามอีกทีว่าแปลงนี้ กดท่อนพันธุ์ให้จมกับดินแบบนี้นี่เปอร์เซ็นต์ในการเกิดนี่จะดี แค่ไหนนะครับ นี่ ตอนแรกที่ผมว่าในคลิปอื่นๆที่ไปก่อนนี่ยังไม่ได้กด ลากให้จมดินเท่าไหร่นะครับลองดูวิธีนี้ เดินลากใช้ต้นกล้วยนี่ ลากให้ท่อนพันธุ์ ติดกับดินนะครับ นี่ ให้ท่อนพันธุ์ลอยนะครับ เพื่อจะได้มีอัตราในการเกิดที่เยอะขึ้น นี่ ก็เดินไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ นี่ครับ สวยงาม นี่ไปเรื่อยๆบรรยากาศก็ดี นี่ครับ ดีเลยสวยงามมาก บรรยากาศเหมือนจะฝนจะตกอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มด้วยครับเราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้การปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ไปพร้อมๆกันสำหรับมือใหม่และมือเก่า นะครับ ดูเหมือนฝนมันจะตกอีกนะครับ ก็จะแช่น้ำไว้ประมาณ1อาทิตย์ ค่อยปล่อยน้ำออกครับ ช่วงนี้ฝนตก ดินนี้ไม่ต้องน้ำนี่ไม่ต้องใส่เยอะครับประมาณฝ่ามือหรือประมาณ1คืบก็ได้ครับ นี่ย่ำไปเลย นี่ พอดีครับ นี่สวยงาม นี่ ให้ท่อนพันธุ์ได้ติดกับดินนะครับ นี่เราลากไป ครับ มันก็เดินย่ำๆมิดกับดิน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ